สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานทุกผู้ทุกคนจากคลิปนี้กีมาอัปเดตว่าที่พายุที่คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยเฮาในช่วงวันที่ 11 ถึง 13 ตุลาคม 2564 อันนี้อัปเดตล่าสุดเด้อ 5 ตุลาคม 2564 ไปรับชมรับฟังกันเลย หย่อมความกดอากาศต่ำ 92W ตอนนี้เคลื่อนตัวออกจากเกาะปาลาวันของฟิลิปปินส์ ละติจูดอยู่ที่ 10.3 องศาเหนือ ลองจิจูด 119 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เส้นทางล่าสุดกรมอุตุของฟิลิปปินส์ให้เป็นพายุดีเปรสชันนะจ๊ะ แต่ JTWC ให้เป็นพายุที่จะพัฒนากลายเป็นดีเปรสชันในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าก็สอดคล้องกับหลายสถาบันเนาะเฮ็ดจังได้บ่ายนี้ก็คาดว่าน่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันและก็ลงทะเลจีนใต้ต่อไปสำหรับโมเดลของ ECMWF ให้เคลื่อนเข้าเกาะไหหลำและลงมาทางตะวันตกของชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนและจะสลายตัวอย่างรวดเร็วเนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังแรงแผ่ลงมาปะทะแต่ว่าซากของพายุสิส่งผลให้ภาคอีสานและภาคเหนือมีฝนตกหนักก็ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเด้อพี่น้องอันนี้แจ้งไว้ก่อนถึงแม้จะเป็นแค่การพยากรณ์ก็ให้เตรียมตัวไว้เนาะสำหรับโมเดลของ GFS ให้เข้าแนวอีสานตอนบนอีกเทื่อนึงเนื่องจากลมหนาวลงมาบ่ทันโมเดลต่างๆก็บ่ค่อยตรงกันเนาะเดี๋ยวไกลมือสิมาอัปเดตให้ฟังเนื่องจากตอนนี้มีพายุเกิดขึ้นหลายลูกมันดึงดูดกันกะส่งผลให้การคาดเดาเส้นทางค่อนข้างที่จะยากจังได้กี่จะมาอัปเดตให้ฟังอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วจ้าเตรียมตัวกันไว้ก็ดีสำหรับอีสานของเฮาเนาะว่าสิฝนตกหนักตกหน่อยตกเบาก็จังค่อยว่าการเฮาเตรียมพร้อมไว้ก่อนช่วงผลกระทบที่ได้รับในช่วงวันที่ 11 ถึง 13 ตุลาคม 64 จ้าคลิปนี้กี่ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย